สิ่งที่ทำให้เกมน่าสนใจ และมีสีสันขึ้นมา หนึ่งในนั้นคงเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากบอสของเกม ในโลกของวิดีโอเกม มีบอสมากมายที่น่าจดจำทั้งบอสที่ฆ่ายากโคตรๆฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตาย ต้องหาวิธีพิเศษขึ้นมาฆ่า หาวิธีพิเศษมาสู้กับมัน บอสที่ต้องกระเสือกกระสนหนีแล้วหนีอีก บอสแบบที่เท่โคตรๆเท่จนตัวเอกยังต้องอาย หรือบอสที่กลับใจเป็นคนดี เอาเป็นว่าในเกมมีสารพัดบอส มันเป็นสิ่งที่คนเล่นรอคอย และฟาร์มค่าประสบการณ์เพื่อรอสู้กับบอส ไม่ว่าจะเป็นบอสเล็กหรือบอสใหญ่ มันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของตัวเกม แต่มีบอสอยู่ประเภทหนึ่งครับ ที่คุณแทบจะไม่มีโอกาสได้จดจำเลยทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันถูกตัดออกจากเกมไปแล้วยังไงล่ะ บอสที่ถูกตัดออกจากเกม ไม่ก็ถูกลดบทบาท คือถ้าเกิดพวกนี้มาอยู่ในเกม มันต้องเจ๋งแน่ๆ เพราะงั้นวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ ก็เลยจะพาทุกคนไปรู้จักว่ามีบอสตัวไหนบ้าง ที่ถูกตัดออกจากเกมอ๋อแล้วก็คลิปนี้สนับสนุนด้วย gaming gear จาก MSI ถ้าคุณยังขาดอุปกรณ์ gaming gear ดีๆ MSI เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ GM50 gaming เมาส์สุดเท่คีย์บอร์ด GK50 Low Profile คีย์บอร์ดที่มาพร้อมสวิตช์ Kailh ให้สัมผัสที่รวดเร็วและแม่นยำ หูฟัง GH50 หูฟังคุณภาพดีใส่สบายไม่ล้าหู สินค้าทั้งหมดรับประกัน 2 ปี ถ้าเสียเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้ทันที แถมสามารถปรับไฟผ่านโปรแกรม MSI Dragon Center ได้ด้วยนะ สนใจลองกดลิงก์ในคำอธิบายดูครับ เอาเป็นว่ามาเริ่มกันดีกว่ากับบอสตัวแรก The Hydra ในเกม Half-Life 2 Half-Life ภาค 2 กว่าที่มันจะออกมาขายได้ ใครที่รออยู่ในช่วงเวลานั้น ก็คงรู้ว่ามันโหดหินมาก เพราะเกมทั้งเลื่อนทั้งแก้อะไรไม่รู้เต็มไปหมด แล้วมันก็เหมือนกับเกมอื่นครับ เป็นสัจธรรมของเกมหลายๆเกม อะไรที่เอามาโชว์ในงาน E3 มันมักจะไม่ได้อยู่ในเกมเกมนั้นสักเท่าไหร่ และสำหรับเกมนี้ก็คือบอสชื่อสุดเท่ The Hydra ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในงาน E3 ปี 2003 คือมันเป็นสุดยอดเอเลี่ยนจากต่างดาว ที่มันมีพลังมหาศาล มันมาพร้อมหนวดสีฟ้าเรืองแสง ที่สามารถจัดการกับตัวละครได้ในการโจมตีชั่วพริบตา มันว้าวมากๆ เป็นสุดยอดบอสที่ทีมงานดูจะภูมิใจกับการสร้างสรรค์มันขึ้นมา เพราะมันไม่ได้ถูกโชว์แค่ในงาน E3 แต่ว่า screenshot ของมันเนี่ยถูกโชว์ให้สื่อสำนักต่างๆ ในนั้นก็มีเจ้า Hydra อยู่ด้วย แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่บอสถูกตัดครับ เพราะงั้นมันก็ถูกตัดออกไปจากเกม ใครที่เล่น Half-Life 2 จะไม่ได้เห็นเจ้าบอสตัวนี้ มันถูกตัดนั่นแหละครับ และที่เป็นอย่างนั้น เพราะทีมพัฒนาไม่มั่นใจว่าใส่มันเข้ามาแล้วจะ work ไหม มันจะทำให้เกมสนุกหรือเปล่า เนื่องจากเจ้า Hydra เนี่ย มันเป็นระยางที่มีหนวดสีฟ้าและเข้าจู่โจมผู้เล่นจากด้านหลัง ผู้เล่นจะเสร็จมันในครั้งเดียว ฟังแล้วคิดดีไม่ค่อยได้ยังไงไม่รู้ คือนั่นแหละครับ มันไม่ค่อยเหมาะกับเกม FPS เท่าไหร่ ใส่ลงมาแล้วอาจจะไม่สนุก ก็เลยเอาออกดีกว่า แต่ก็ไม่แน่ครับ ระหว่างอธิบายคอนเซปต์มัน ทีมงานเขาอาจจะคิดดีไม่ได้ก็ได้เลยเอาออกดีกว่า <laughs> โกจิล่าใน Fallout New Vegas Fallout เป็นเกมที่เล่าเรื่องราวหลังโลกล่มสลายด้วยสงครามนิวเคลียร์และมนุษย์ลงไปหลบในหลุมหลบภัยที่เรียกว่า Vault และระหว่างนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไป สัตว์ พืช และอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ซึมซับกัมมันตภาพรังสีและกลายพันธุ์และนั่นก็เป็นที่มาของบอสที่คุณไม่มีวันได้เจอในเกมนี้ ตุ๊กแกอาบกัมมันตภาพรังสีตัวใหญ่ และสามารถพ่นไฟทำลายสิ่งของต่าง ๆ รอบตัวได้ ชื่อของมันคือโกจิรา คุณใช่ไหม คือสำหรับเจ้าโกจิราเนี่ย ทีมงานเขาตั้งใจทำขำๆ เอากิ้งก่ายักษ์ของตัวเกมมาขยายใหญ่ เป็นมุกล้อเลียนหนังก็อดซิลล่าเวอร์ชันฮอลลีวูด น่าเสียดายครับที่เจ้าโกจิล่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เข้ามาอยู่ในเกมจริงๆ แต่ว่าถ้าลง mod ก็ยังเจอมันได้นะ มิสตี้หรือคาซึมิจากโปเกมอน Gold and Silver คือหลังจากที่เราเคลียร์เนื้อเรื่องโปเกมอน Gold Silver ได้ ตัวเกมมันจะเซอร์ไพรส์เรา โดยการให้ตัวเอกของเรา เดินทางไปที่เขตคันโต เขตที่ใช้ดำเนินเนื้อเรื่องในภาคคลาสสิก ซึ่งเราสามารถเดินทางไปท้าทายเหล่าหัวหน้ายิมในเขตนั้นได้ และแทบจะทุกยิมเนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าคนเดิม อาจจะมีเปลี่ยนไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเราจะได้สู้กับบอสใหญ่ของเกม คือเรดก่อนหน้านี้มีรองบอสตัวอื่นๆ 4 ตัว ซึ่งบอสที่ถูกตัดออกไปตรงนี้ ก็คือมิสตี้หรือคาซึมินั่นแหละครับ ในการ์ตูนแอนิเมชันเนี่ย คาซึมิเดินทางไปกับซาโตชิด้วย แล้วเดิมทีในภาคคลาสสิกมิสตี้เป็นหัวหน้ายิมอยู่แล้ว แต่ว่าจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าในตอนแรกทีมงานตั้งใจจะให้มิสตี้เป็นหนึ่งในสี่รองบอสในแถบคันโต แต่ไปไปมามามิสตี้ก็ถูกลดขั้นตัวที่เป็นบอสถูกตัดออกไป แล้วเอากลับเข้าไปเป็นหัวหน้ายิมเหมือนเดิม The Great One Beast ใน Bloodborne Bloodborne เนี่ยเป็นเกมที่ผู้เล่นจะต้องผจญภัยไปในเมืองที่เต็มไปด้วยโรคระบาดและสัตว์กลายพันธุ์ ซึ่งตัวเกมเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้เข้าไปลุยใน dungeon ที่มันไม่มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลัก เรียกว่า Chalice Dungeon ภายใน dungeon เนี่ยอารมณ์มันจะเป็นเกมแนวแอคชั่น roguelite เราจะได้เจอกับบอสแปลกๆ ที่ไม่ได้เจอในเนื้อเรื่องหลัก แล้วก็ดูเหมือนว่าระหว่างพัฒนา ทีมงานจะใช้ไอ้ Chalice Dungeon นี่แหละ ในการทดสอบเกม และหนึ่งในบอสที่ถูกตัดออกไป มันก็ยังหลงเหลืออยู่ใน Chalice Dungeon ด้วย นั่นก็คือ The Great One Beast หมาป่าขนาดมหึมา ที่เต็มไปด้วยเลือดและมีนัยน์ตาสีแดง ตัวของมันมีความเร็วขั้นสุดยอด พร้อมกับกรงเล็บแหลมคมอันยิ่งใหญ่ เป็นบอสที่ยากมากๆในเกม และถึงบอสตัวนี้มันจะเป็นบอสที่ถูกตัดออกไปจากเกม ถูกตัดออกไปจากเนื้อเรื่อง แต่มันก็ยังมีวิธีพิเศษในการหามาสู้ได้อยู่ดีครับ เพียงแต่ว่าต้องระวัง เพราะมันเป็นบอสที่ยังทำไม่เสร็จดี ถ้าอยากสู้จริงๆ มีวิธีอยู่ แต่มันก็อาจจะทำให้เกมของเรา glitch และ bug ได้ ต่อมาคือ Undead King Jael จาก Dark Souls เอาเป็นว่ารู้กันครับ ว่าบอสทุกตัวในซีรีส์ Souls มันโหดและยากโคตรๆแล้วบอสแต่ละตัวเนี่ย FromSoftware ใช้เวลาลงทุนลงแรงพัฒนามันออกมา เพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับผู้เล่นโดยเฉพาะ เพราะงั้นมีบอสมากมายที่ผู้สร้างสร้างออกมา แต่ก็ถูกคัดทิ้งไป แต่ในจำนวนนั้นมีบอสตัวหนึ่ง นั่นคือ Undead King Jael เขาบอกว่าบอสตัวนี้จะเป็นบอสที่ทรงพลังของซีรีส์ Souls เดิมทีทีมงานตั้งใจ จะใส่บอสตัวนี้ไว้ใน New Londo Ruins และเหตุผลที่หยิบบอสตัวนี้มาพูดถึง เพราะมันเป็นบอสที่ถูกพัฒนาไปเยอะมากๆครับ เรียกว่าเกือบจะสมบูรณ์แบบเลย แถมตัวบอสยังมีบทพูดที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องด้วย แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ออกมาครับ ทีมงานเลือกที่จะตัดทิ้งออกไปจากตัวเกม แต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดใครเล่นบน PC ยังสามารถใช้ mod เรียกมันออกมาได้นะ เซนทอร์เซมนัสจาก Kingdom Hearts เป็นที่รู้กันครับว่า Kingdom Hearts ในยุคแรกๆ บอสแต่ละตัวของมันเนี่ยทำร้ายจอยซะเหลือเกิน มันทำร้ายจอยของคุณอย่างโหดเหี้ยม และหนึ่งในบอสที่ทรมานจอยของคุณมากที่สุดตัวหนึ่ง ก็คือเซมนัสหนุ่มผิวเข้มสุดหล่อ ที่ถ้าเกิดคุณอยากรู้เรื่องราวของมัน ไปดูคลิปสรุป Kingdom Hearts ของผมได้ครับ แอบขายคลิปเก่านิดหนึ่ง เอาเป็นว่ามันเป็นหนึ่งในบอสที่ต้องรัวปุ่มมากๆ และถ้าเกิดคุณคิดว่าเซมนัสเหี้ยมแล้ว มันมีเหี้ยมกว่านั้นอีกครับ เพราะเดิมทีเซมนัสมันมีอีก 2 ร่างในเกมที่ถูกตัดออกไป คือมันไม่ได้ถูกใส่เข้ามาในเกมเลยด้วยซ้ำ โดย concept art ของเซมนัสเนี่ย มันจะมีร่างใหญ่ของมัน ใหญ่กว่าเมืองทั้งเมืองอีก เราเรียกมันว่าคิง ส่วนอีกตัวคือเคนทารอส มันจะโผล่ออกมาหลังจากชนะคิงได้ ซึ่งมันก็คือเซมนัสแบบเซนทอร์นั่นแหละ ผมคิดว่าคนสร้างคงคิดว่าถ้าใส่พวกนี้ลงมา คงไม่เหลือจอยไว้ให้สู้บอส เพราะว่ากดกันไม่ทันฮาเดสและกริมจาก Final Fantasy 9 คือตอนทีมงานสร้าง Final Fantasy 9 เนี่ย พวกเขามีปัญหากันมากครับ มีปัญหาในการพัฒนา Last Boss มันคงจะสมเหตุสมผลกว่า ถ้าเกิดให้บอสตัวสุดท้ายเป็นคูจา แต่ Square Enix ไม่ได้มองแบบนั้น เขาใช้เนครอนเป็นบอส ซึ่งมันเป็นบอสที่แย่ที่สุดของซีรีส์ จริง ๆ แล้วมีตัวละครอีกตัวที่ถูกวางแผนให้เป็นบอส นั่นก็คือฮาเดส ฮาเดสถูกวางแผนให้เป็นบอสตัวสุดท้ายของเกม แต่สุดท้ายทีมงานก็ตัดทิ้งไป คืออาจจะเสียดายที่ทำไปแล้ว ก็เลยใส่มันเข้ามาในเกมด้วย แต่ก็มาในฐานะบอสลับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องหลัก และนอกจากนี้ทีมงานยังมีบอสอีกตัว ที่ถ้าเกิดใส่เข้ามาจะเข้ากับธีมของเนื้อเรื่องมากๆ นั่นคือ Grim Reaper แต่บอสตัวนี้ไม่ได้มาไกลเท่าฮาเดสครับ เพราะมันมาแค่ใน concept art ก่อนจะถูกถอดไอเดียออกไป บอสตัวต่อมาคือ Illusive Man จากเกม Mass Effect 3 Mass Effect 3 เนี่ย เป็นหนึ่งในเกมที่หลายคนบอกว่ามีฉากจบน่าผิดหวังที่สุดในประวัติศาสตร์วิดีโอเกม ถึงขนาดต้องมี DLC ออกมาปรับแก้ คือในตอนท้ายของ Mass Effect ตัวละครจะได้เผชิญหน้ากับ Illusive Man แต่ว่าไม่ได้สู้นะครับ เป็นฉากคุยๆกัน เป็นฉากเผชิญหน้ากัน ไม่ได้สู้กันจริงๆ แต่ว่าเดิมทีเขาวางแผนจะให้ผู้เล่นสู้นั่นแหละครับ โดย Illusive Man เนี่ยจะเป็น Final Boss ของตัวเกมเลย เป็น Last Boss แต่ว่าไม่ได้สู้ ซึ่งดีไซน์ของบอสที่เราต้องสู้ด้วยก็เท่ดีเหมือนกันครับ ถ้าสู้ด้วยอาจจะสนุกก็ได้ ต่อมาคือคล็อกโครเมียจาก Metroid Zero Mission บอสตัวนี้เนี่ย เป็นบอสที่คุณต้องสู้ให้ชนะ เพื่อจะให้ได้ไอเทมสำคัญมาใน Super Metroid แต่ความจริงแล้วก่อนที่มันจะโผล่มาในเกม Super Metroid มันถูกวางแผนให้โผล่มาใน Metroid Zero Mission แต่ก็โดนตัดออกไปซะก่อน ในทางเทคนิคแล้วเนี่ย บอสตัวนี้มันเสร็จแล้วครับ คือเขาพัฒนาเสร็จแล้ว ทั้งโค้ดทั้งงาน art อยู่ในตัวเกมนั้นแล้ว เพียงแต่ว่าไม่ได้เอามันออกมาสู้ ไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในตัวเกม แต่มันดันไปปรากฏตัวในเกมถัดไป และแน่นอนครับ เราสามารถปลุกมันขึ้นมาสู้ในภาค Zero Mission ได้ ด้วยการใช้ patch จากแฟนๆ ต่อมาคือ China Man และ Old Boy จาก Metal Gear Solid ภาค 2 Sons of Liberty ในภาคนี้เนี่ยเราจะได้เล่นเป็นไรเดนและต่อสู้กับกลุ่มเดสเซลกลุ่มทหารสุดทรงพลังหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายที่แปรพักกลายเป็นผู้ก่อการร้ายซะเองซึ่งเดิมที นอกจากกลุ่มเดสเซลที่ปรากฏในตัวเกมในกลุ่มเดสเซลมีสมาชิกอีก2คนแต่ว่าดันถูกตัดไปในช่วงต้นของการพัฒนา2คนนี้คือโอบอยและไชน่าแมนพวกเขาถูกตัดออกจากตัวเกมแต่ว่าใน lore หรือเรื่องราวของเกมพวกเขายังมีตัวตนอยู่นะครับโดยทีมงานแอบใส่ไว้ว่า2คนนี้ตายไปก่อนเหตุการณ์ในเกมจะเกิดขึ้นตายก่อนสร้างเกมเสร็จนั่นแหละเดิมทีเนี่ยเขาตั้งใจจะให้ไชน่าแมนเป็นบอสโซนใต้น้ำครับพลังของไชน่าแมนคือการเรียกมังกรจากรอยสักที่อยู่ที่อกแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอามาใช้ครับมันถูกเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้บอสที่ชื่อว่าแวมแทนส่วนโอบอยไม่มีรายละเอียดอะไรแน่ชัดแต่เขาว่ากันว่าโอบอยถูกเอาไปปรับปรุงแล้วแยกเป็นบอส2ตัวตัวแรกคือ The Boss และอีกตัวคือ The End ทั้งคู่อยู่ใน Metal Gear Solid ภาค 3 ครับและบอสตัวสุดท้ายคือไก่ยักษ์จาก Silent Hill หนึ่งในทฤษฎียอดนิยมของ Silent Hill คือศัตรูทุกอย่างในเกมทีมงานเขาตั้งใจจะให้มันเป็นสิ่งที่สยดสยองในมุมมองของเด็กเป็นสิ่งที่เราน่าจะกลัวกันในวัยเด็กเพราะอย่างนั้นศัตรูในเกมมันก็เลยเป็นเด็กคนอื่นเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นสัตว์ป่าเป็นแมลงและหนึ่งในศัตรูที่ถูกตัดออกไปเป็นศัตรูตัวหนึ่งที่เหมือนจะเป็นฝันร้ายของเด็กหลายๆคนนั่นคือไก่ครับถ้าเด็กไทยเนี่ยใกล้ชิดกับไก่คงไม่ได้กลัวเท่าไหร่เพราะเรากินไก่กันด้วยมั้งครับแต่ไอ้บอสไก่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไก่ธรรมดาครับมันมาแบบไม่มีหนังและตัวเท่าบาทซึ่งผมอ่านก็ยังงงอยู่ดีเพราะว่าดันเอาไปจินตนาการกับไก่ต้มในวันตรุษจีนซะงั้นคือคนกลัวก็คงจะมีแหละครับแต่คนไม่กลัวก็จะงงหน่อยๆเอาเป็นว่ามันโดนตัดออกไปแต่ว่าแอนิเมชันของมันยังเหลืออยู่ในเกมเป็นแอนิเมชันที่ยังทำไม่เสร็จดีก็เลยไม่มีข้อมูลอะไรมากแต่ดูเหมือนว่ามันจะโผล่มาได้ทุกที่เลยครับไม่แน่ใน Silent Hill อาจจะมีร้านขายข้าวมันไก่ก็ได้เอาเป็นว่าหมดแล้วและนี่แหละครับคือบอสที่ถูกถอดออกจากตัวเกมบางตัวก็โดนลดขั้นบางตัวก็เอาไปแอบไว้บางตัวก็ไม่ได้โผล่มาเลยส่วนเหตุผลเราไม่รู้แน่ชัดครับเพราะว่าบางเกมผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้บอกไว้และหลายๆเกมที่รู้ๆกันเพราะว่าผู้เล่นดันไปแงะตัวเกมทำให้มีข้อมูลมาเผยแพร่ก็น่าเสียดายครับเพราะว่าหลายๆตัวมันน่าสนใจถ้าลองเอามาใส่ในเกมมันน่าจะท้าทายอยู่เหมือนกันแล้วคุณล่ะครับคิดยังไงกับบอสเหล่านี้คิดเห็นยังไงคิดว่าอยากลองสู้กับตัวไหนหรือเปล่าคิดเห็นยังไงลองเล่าให้ฟังกันได้ครับโดยวิดีโอนี้เนี่ยบางส่วนผมเอาข้อมูลมาจากเว็บ Screen Rant ลองไปหาอ่านตัวเต็มกันได้ครับใครสนใจเรื่องนี้อยากฟังเพิ่มเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังได้ครับแต่วันนี้เนี่ยผมหมีเกมเมอร์ต้องขอตัวไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆและถ้าเกิดอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆสนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ก็ไปแล้วสวัสดีครับ